ร้านเติม Robux ที่ดีที่สุดต้องร้านนี้เลย LAWABUX มีทั้งเติมแบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server ยังมีจำหน่าย Roblox Toy Code ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีบริการกด game pass map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy ก็มีให้เลือกมากมายเลย หรือว่าจะเป็น map All Star และ Anime Fighter เนี่ยก็มีทั้งบริการกดเพชรและกด game pass นะครับผม ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในหน้าตัวเกมของ Card User นะครับผมซึ่งทางหน้าของเกมนี้เนี่ยผมได้รับ inbox มาจากแฟนเพจนะว่าคนสร้างเนี่ยเป็นคนไทยนะคุณผู้ชมเออเป็นทีมคนไทยเนาะสำหรับตัวเกมที่ได้ฟังเขาบอกมาคร่าวๆเนี่ยนะครับผมจะเป็นแนวอนิเมะแนวฟาร์มทั่วไปเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะมีผสานพวกใช้พลังไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูในทางด้านของตัวเกมกันนะคุณผู้ชมแล้วก็ผมจะพากลุ่มคนในดิสเนี่ยเข้าไป test ด้วยนะคุณผู้ชมว่าทางด้านของเกมเนี่ยถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปอยู่ในเกมเลยดีกว่า
โอเคโอเค test test โอเคโอเค
เอาละเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไงอยู่แล้วอย่าอย่าต่อยผมผมขอร้องผมผมผมจะตายผมจะ
โอเค เลือกผมโอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้เลือกผมเอ้ยโอ้โหหน้านี้ดีกว่าหน้าสาวน้อยโอเคไป finish
ปัญหา
<laughs> เข้ามากูเจออะไรเนี่ย
โอ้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 
เฮ้ย เฮ้ยขวานเก็บไม่ได้เหรอ
โอ้ตายเลยอ้าว
เฮ้ยอันนี้มันไม่มันให้
อ๋อ
reroll พลังได้หนึ่งอันอะ
ไหนจิน
ได้
ตรงนี้อะฮะ
อ๋อ
มันมีขึ้นอะ
สูตรแมนโอเค card shop โอเคลงนี้
ภาพได้อะไรอะ
อ่าโลแป๊บ ผมได้เป็น strong punch อ่ะ
อ๋อกด E dash
เออ โอเคอุ้ย เดด อ่ะวิ่งได้ไหมฮะ
เอฟบอก เอฟบอกวิ่งไม่น่าได้
โอเค อุ้ย
นี่
skill
อืม
การบล็อกเรียบลองลองต่อย
ไอ้ ลองต่อยดิ
กด skill ไงอะ
อ่ะ กดกด Z จิน
ของกด Z
จะเอาวะ
อืม
ไหนภูมิบล็อกใหม่ดิ โอ้โห
เฮ้ยไม่เจ็บเลย
เฮ้ยไม่มีแตกเหรอ
การเบรกได้ไหม ต่อยเรื่อยๆเลย
อย่าบอกนะไม่มีแตกอ่ะ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต่อยใหม่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยแตกแล้ว
อ๋อเอ้ยสตันด้วยบล็อกนานอยู่เนี่ย ทำไมวะ
โอ้ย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 
อันนี้เซิร์ฟค่อนข้าง ping ด้วยนะคุณผู้ชมมันเลยจะดู delay นิดนึงนะโอเคเขาบอกว่ามันเป็นแนวฟาร์มไว้จีนเราต้องหาตัว quest แน่ๆเลย ไม่เป็น role เหรอ
น่าซื้อโลนะอันเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยว market
นี่ไงผมเจอละคนรับ quest ป่ะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ how to play
ผมได้พลังใหม่
ไหนเอาวะใช้ดิ เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย
เอ้
เฮียอย่างเท่ไอ้ยนี่เอฟเฟกต์สวยน่ะ
ย เออเอฟเฟกต์ทำเท่อยู่นะ
เท่มากเท่มาก
อันนี้เป็นสอนหายูโรยูโรนี่น่าจะค่าเงินใช่ไหม
ใช่ฮะจะเป็นค่าเงินในเกม
โอเค How to get euro ค่า player หรือว่าค่าศัตรู How to get low you spin card โอเคก็ตะกี้ก็ที่ roll อยู่ตรงนี้นะครับผม roll พลังเนาะ แล้วก็ที่รับ quest อยู่ไหนวะมันมีแบบ quest เริ่มต้นไหม
เหมือนที่ผมดูมามันผมไม่รู้มันมีป่ะนะผมลองเดินไปดูข้างนอกแบบ
โอ้ map เขาตอนนี้เหมือนจะมีแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆจริงก็โอเคนะ
อุ้ย
แบบพวกดีไซน์ตึกดีไซน์เมืองเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นแบบว่ายังกำลังทำอยู่นะครับผม
โอ้ตรงนี้ใส่โค้ดได้
รู้สึกว่าจะมีโค้ดอยู่นะ ใช่ใช่พี่จีนหลบหน่อยผมดีๆไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็นไร
อ้าวไม่เป็นไรเฉย
<laughs>
<laughs> อ๋อได้หนึ่งโลเนี่ยเอาไปโลได้
เอาวะใช้พลังอืมอืมอืมต่อยต่อยอาจจะไม่มีไม่มี
เออเออ มันตัวผมมันดูแห้งยังวะ
quest ป่ะจีน
เหมือนเหมือนจะไม่มีนะ
เออน่าจะเป็นแบบให้ฟาร์มไปเลย
ต่อยไปเลยอย่างเงี้ย
feel น่าจะเหมือนแบบ My Hero วะแต่ว่าเหมือนระบบพลังเป็นเกี่ยวกับการ์ดแต่ตีมันก็เท่ดีนะแบบว่า roll พลังแบบเหมือนเหมือนเราเป็นนักเรียนเลยแล้วแบบแต่ละคนมีพลังวะ
ใช่ตีประมาณนี้เลยมั้ง
โซมะมห้าทับสี่
<laughs>
อันนี้เลยโกโจโกโจมห้าทับห้าโอเคต่อยโกโจอืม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 ต่อยโซมะดีกว่ามห้าทับสี่มห้าทับสี่อืมอืมอืมโอ๊ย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 
อุ้ยซื้อได้สิบโลถุงพลังใหม่ถ้าแต่อะไรยังอัพไม่ได้ใช่ไหม
เออคิดว่าน่าจะยังวะ
โอ้โห
อันนี้เมนูเมนูจีนเปิดได้ไหมด้านซ้ายที่มันเป็นเหมือนให้กดอ่า
ไม่ได้
ผมเปิดไม่ได้ฮะ
โอเค
เฮ้ยผมได้พลังใหม่ metal body ร่างเหล็ก
เฮ้ยกายาเลยกู
เฮ้ยแต่แต่มันตีผมเข้าเหมือนเดิมไหม
<laughs> เราไป roll พลังกันดีกว่าคุณผู้ชม combat ผมว่ามันก็โอเคนะถ้าแบบว่าอนาคตก็อัปเดตพวกทางด้านของโอ้
เฮ้ยเฮ้ยลาโทษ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 
โหโคตรแรงอะไรวะเนี่ยบาคุโก
ระเบิดไอ้เอ้ย
ผมได้ strong punch สามรอบติดเลยโอ้โหโคตรเกลือสมจริงๆที่เป็น Raphael
โอ้ผมก็เหมือนกันเมื่อกี้สตองพันนี่มันแรงจริง
คาดว่าตอนนี้พวกอ่าทางด้านของตัวเลเวลเนี่ยน่าจะยังไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าได้สังเกตนะฮะคือเหมือนเราฟาร์มเอาแค่เงินอย่างเดียวเนาะแล้วก็ stat เนี่ยอัพไม่ได้ด้วยนะหรือว่ามันอัพได้แหละแต่ว่าอาจจะยัง bug อยู่นะฮะ
ชอบระบบระบบพลังมากเลย
จริง ก็ทำโอเคอยู่นะนึกว่าแบบจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่ใช้ได้นะเหลือรออัปเดตอะถ้าอัปเดตใช่อัปเดตเยอะกว่านี้อาจจะเจ๋งเลยเพิ่มพื้นที่ใหม่เพิ่มระบบ
ระบบพลังดูดีมากเลยฮะ
skill อะไรเงี้ย
อยากให้เพิ่มเปลี่ยนสีผมได้
เออเป็นสีผมเปลี่ยนชุดเนี่ย
ได้เปลี่ยนชุด
แล้วก็พวกทรงผมอะมันมีค่อนข้างน้อยนะผมว่าแล้วเราไปสู้บอสกันดีกว่า
ครับ
ว่าไงคุณ
มันคือกับดัก
เฮ้ยเมทัล
เข้ามาที่ห้องบอสอยู่แล้ว
ได้เลยผมกำลังไป
โอ้โห
มาแล้ว
โอ้โห
ฉันมาแล้ว ทำไม Metal Body มัน
โอ้ my god
ใช้ skill ไงวะ ใช้ไม่ได้เหรอ Metal Body อืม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  อูราอูราอูราอืมอืม
น่าจะมีระบบปาร์ตี้นะเฮ้ยแต่มันตีพวกเราไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ย หมุนนะหมุน
มันตีกันไม่ได้ใช่ไหมในในห้องนี้มันตีกันไม่ได้ใช่ไหมจีนลอง
ตีไม่ได้พี่พี่ลองสังเกตดูแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยระบบ ragdoll ก็ค่อนข้างโอเคนะ
เราผ่านมาสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> พวกเราอาจจะกากอยู่ก็ได้นะเอ้ยแต่มันยังไม่มีระบบ
ถ้าอัพ stat ได้อะยังโอเค
เออเอา stat ได้น่าจะโอเค เอาละจังหวะนี้แหละ ตายอืม
จังหวะนี้อะ
อืม จังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละอืมโอ้โหเวล
โอ้โห โอ้โหพันหนึ่งเลย
โอ้โห
ตังค์มาดิ
ก็คุ้ม ก็คุ้มอยู่นะ
คุ้มที่รอมาอยู่
โอ้ไปสุ่มเลยไปสุ่มเลยไปสุ่มเลยอย่างเงี้ย
จะต้องพันอีกแล้วขอแบบพลังแบบ สักอันแบบงามๆ เอ้ยนี่ไง Explosion
เฮ้ย เมตาบอดี้
โอ้ Explosion อืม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 อู้ระเบิดแรงมาก
ให้ร้านด้วยผมมาได้ปะ
ได้เลย
ไม่ผมก็ออกเข้าใหม่
ดูเอลอ่ะ
เฮ้ยแล้วผู้พัฒนาเขาสร้างเกมอยู่ด้วยตอนเนี้ย
เอ้ย เอาอ่ะ
อ๋อต่อยต่อยไม่ได้
เอาบัก
เดี๋ยวออกเข้าใหม่ครับ
ได้เลย
นี่รับผมมาแล้ว
ได้เลยไหนขอดู skill หน่อย
อ้าว
ใช้ไม่ได้
มีมี skill หรือเปล่า
skill bug skill bug โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ยตายเลย
ผมดิต่อยผมดิ
เฮ้ย
อ๋อมันจะติดตัวอย่างนี้ไปก่อนตอนต่อยโดนแล้วก็อืม
โอ้เฮ้ย
โหโคตรเอา
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ตาย
เฮ้ย ระเบิดอืม
เฮ้ย ตาย
เออเผา
ยังโคตรเกรียนเลย
เผาตายเลยเหรอเออก็เจ๋งนะมันมีลูกเล่นดี แบบไม่แบบปล่อยอย่างเดียว เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเสียวอ่ะ จะโดนต่อยไม่ได้โดนต่อยที่ชีวิตจบไปเถอะอืมเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยยังไม่ได้ยังต่อยไม่โดนเลย
ไปเถอะ เฮ้ยไม่นะ
บายบายพี่วิทย์ ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนเลย
เอาเลยครับผมก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับตัวเกม Card User นะครับก็ฝีมือคนไทยนะคุณผู้ชมตัวเกมเนี่ยก็เพิ่งถูกเปิดด้วยนะครับอาจจะมีระบบอะไรที่อาจจะต้องเพิ่มมาอีกเยอะเลยเนาะก็สำหรับผู้ชมคนไหนที่มีความเห็นมีอะไรอยากแนะนำผู้พัฒนาเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ตัวเกมได้เลยอ่าใต้คลิปผมได้เลยนะคุณผู้ชมโอเคสำหรับจีนกับภูมีข้อเสนออะไรไหมเอออยากให้เขาเพิ่มอะไรเป็นพิเศษไหมสำหรับระบบเกม
เอาคอมแบท
ผมอยากเห็นเลทพลังไง
rate พลังอ๋อแบบพวก rate สุ่มมาแล้วว่าแต่ละอันกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ฮะ
เออก็น่าสนใจนะอันนี้
เลทแล้วก็ลายลายชื่อพลังอะไรเงี้ย
ผมว่าการคอมแบทก็ไม่รู้สิผมว่าการคอมแบทมัน
ของพวก
เราต่อยอยู่มันก็ต่อยสวนได้นะ
อาจจะเป็นเซิร์ฟ ping หรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไอ้พลังว่านี่โคตรโกงเลย
<laughs>
<laughs> พลังว่านี่โคตรโกงเลย เน้มๆหน่อยก็ดีนะ
โอเคแล้วก็เหมือนต้องมีอัพ stat ปะอาจจะมีแหละแต่ว่าน่าจะ bug อยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ว่าอาจจะบั๊กอยู่ก็ได้
โอเคโอเคก็อันว่าเดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันคุณผู้ชมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ลืมกดไลค์และกด sub ให้ช่องผมด้วยนะครับผมมีอะไรสามารถคุยคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีเนี่ยสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ